สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ฮอดแต่เลิกงานฮอดแต่มาฮอดเฮือนเด้อค่ะเด้อ
ปลาเบ็ดทอง
เดี๋ยวมาดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ย่าพาไปซิดเบ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทำบุญไม่ทำบาป
เออ โอ้
จะได้ละมันจะไป
ทำบุญว่าซั่น บ่แม่นดอก ทำบาป มาดูค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ วันนี้ย่าพาออกซิดเบ็ด ล่าเหยื่ออีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
หากินหาอยาก
โอ้ย เบะ ปลาขาวเป็นตะปิ้ง เป็นตะลาบแซ่บแต่เบะ เออ ซับซับลาบ สิบ่ดีกว่าเบะ หาผักมาลวกกินกับเฮาว่ะ
นี่ผักขึ้นมา
ผักกระเดียง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดก็มาดังไฟ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลูกสิอันตั้งหม้อข้าวก่อน เออ ยังสุดอันไปซิดเบ็ดอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งผักพุ่นนะ เก็บผักมาพร้อม
ผักบีเอียน ผักสะไล อันนี้เขาเจ้าฮ้องผักบีเอียน
ใส่ผักบีเอียนนั่น
นี่ละ ผักกระเดียงนี่ละ
โอ้ นี่บ่ โอ้ บักอย่างงามเลย
ปลา ลาบปลา
เบะ อันลาวอันมาให้เฮาปลูกใส่อันหนองสาเนี่ย
โอ้ย ใส่สิอึดสิอยากเนาะ
ลาวเอาทั้งอันฮากมันน่ะนะเบะ เป็นต้นนะ เฮาจะไปเสียบซ้ำใส่อันหนองสาอันน่ะนะเบะ
โอ้ย
โอ้ย งามงามผักแหม ผักกระเดียง ผักหยังเกาะ ผักบีเอียนบ่พ่อน้อง โอ้
อ้อมใส่เอียนก็เป็น มัน
โอ้ย ขมมันหวาน คักหั่นแหละเนาะ ขมหวาน ผักกระเดียง
ยังสิเฮ็ด
เพิ่นฮ้อง
เอามาข้าง
บีเอียนกับบีเอียน ผักบีเอียน เออ เอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ หลายคนหลายฮ้อง หลายคนหลายเว้า พ่อแม่พี่น้อง วันนี้หมานๆอีกแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลากาแม่บักเอฟเลย พุ้นน่ะ
แล้วก็ได้หลาย แต่ว่าเพิ่นบ่เอาน้ำแข็งใส่
โอ้ อันนี้เจ้าใส่น้ำแข็งบ่เบะ
ก็น้ำแข็งเลยเนาะ
อู้ ปลากาแม่พุ้นน่ะ สมกับลาวอยากไปอีหลีเด้ เออ แม่ใหญ่อันนี้ลาว อันมื้อเที่ยงเนี่ยป้าออนมากินข้าวเที่ยง ป้าออนบอกว่าบ่ต้องไปดอกว่าซั่น มันเมื่อยว่าซั่น ฝนก็ฟ้าก็ครึ้มมาเนาะ เออย่าเพิ่นก็บ่ฟัง เพิ่นว่าแม่อยากกินปลากาว่าซั่น ได้อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลากาพุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ ปลากาเด้อ ปลากา ปลากา จักตัวน้อยตัวใหญ่ผสมผสานกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หมานๆนะคะ หมานๆ ย่าบอกว่าอยากกินปลากาว่าซั่น นี่เด้อปลากา พ่อแม่พี่น้อง ได้จักตัวปลากา โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พ่อแม่พี่น้อง โอ้ แปดตัวแล้ว แปดตัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปลากา ปลากาแปดตัวเด้อค่ะเด้อ ป๊าด หมาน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 พ่อแม่พี่น้อง ปลาขาวจักตัวบ่นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว แปดตัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปลาขาว แปดตัว เก้า 10 11 11 ตัวพ่อแม่พี่น้อง รวมปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ เบิ่งแน่ ตัวนี้น้อย ย่าลาวก็ซิดได้ มีความสามารถขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แดดเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง แดด แดดแฮง ย่าเพิ่นเลยอยากไปซิดเบ็ด นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผลงานย่าพาล้วนๆเด้อค่ะเด้อ มันหมาน มันหมานค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดกินละแม่มื้อแลงนี่ สิเอาเมนูหยัง เฮาสิเฮ็ดหยังกินมื้อแลงนี่ เดี๋ยวเฮาสิตั้งหม้อข้าวก่อน เฮาจั่งสิออกไปเกือหมู เกือเป็ด เกือไก่เฮา ประมาณนี้ค่ะทุกคน หมานหมานมันหมาน ผลงานย่าพานะคะ เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปตั้งหม้อข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและก็ครอบครัววิภามาตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เซาเมื่อยวะย่า เซาเมื่อยเบ้ เซาเมื่อย เดี๋ยวข้อยจั่งฟันดอก เดี๋ยวเฮาจั่งฟันดอก
ฟันไว้แล้ว
เดี๋ยวเฮาจั่งบังดอก เออ เซาเมื่อยไปอาบน้ำอาบในไป ไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวลูกจั่งพาดอก เออ
ไปบ่มาแม่
เดี๋ยวมันแดดมื้อสองมื้อ เดี๋ยวลูกสิไปเอาอันนั้นมา
เอาอยู่เนี่ยมันยัง
เฮาสิเอามาอ่อยไฟนะ เฮาสิไปเอาอันไม้หยังก็ไม้ยางนำแม่เหี่ยว เออ
อันนี้ก็ไม้ยาง
เออ นั่นล่ะ เอามาไว้เถาะอ่อยน่ะเบะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปอาบน้ำอาบในไป เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เมื่อยเมื่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งหม้อข้าวก่อนบัดนี้ ไฟก็มีแต่ควันแล้วบัดนี้